ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับรอ TOYOTA Camry นะครับเป็นสีเทาสีนี้อยู่นะครับตอนนี้เข้ามาอีกคันหนึงแล้วนะครับคันนี้เป็น TOYOTA Camry นะครับตัว สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับรออยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามารีวิวรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีเทานะครับตัวสภาพสีนะครับของทางบริษัทนะครับมีการเก็บปรับสภาพมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับลูกค้าออกไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟหน้าเป็นโคมใสนะครับมีไฟ daylight นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัว โครเมียมนะครับเป็นคิ้วโครเมียมนะครับคาดยาวเลยนะครับ จะมีตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบๆนะครับด้านหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับให้มานะครับสองจุดด้วยกันนะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ตัวรถนี้แวววาวมากนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กเป็นแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ไฮบริดนะครับด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับมือเปิดประตูเนี่ยครอบโครเมียมนะครับหมดทั้งสี่บานเลยนะครับตัวโครเมียมเนี่ยเป็นตัวโครเมียมคาดยาวเลยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายรมดำนะครับมีตัวขอบสีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะครับจะเป็นเฉพาะตัวไฮบริดเท่านั้นนะครับจะมีตัวสีนี้นะครับ ตัว ไฟท้ายก็จะมีตัวขอบโครเมียมนะครับคาดกลางเลยยาวนะครับจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ครบหมดนะครับ Camry Hybrid นะครับครบหมดนะครับตัวนี้ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับถึงสี่จุดด้วยกันนะครับด้านหลังพร้อมกล้องมองหลังนะครับตัวลิ้นด้านล่างนะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับดูตัด กับตัวรถเลยนะครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับสภาพเบาะนี่ก็สวยเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยไม่มีล้มไม่มีทรุดตัวนะครับสภาพก็สวยอย่างที่เห็นนะครับตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับ คอนโซลหน้านะครับเรียบร้อยดีนะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นตัวลายไม้นะครับมีหนังนะครับตัด ด้านบนนะครับ สำหรับเบาะภายในด้านหลังนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องความสบายนะครับของตัว Camry เนี่ยบอกได้เลยว่า ค่อนข้างนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ อันนี้มีที่วางแขนเรียบร้อยนะครับมีครบหมดนะครับตัวแอร์นะครับด้านหลังนะครับมีมาให้ครบนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีตัวม่านนะครับด้านข้างนะครับเป็นแบบแมนนวลนะครับแล้วก็จะมีตัวม่านไฟฟ้านะครับด้านหลังนะครับสามารถกดปรับได้นะครับเปิดปิดได้จากด้านหน้าเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน สามพันสามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับก็บอกได้เลยว่า ถ้านับปีแล้วผมบอกได้เลยว่าเลขไมล์ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วตัวเลขไมล์เนี่ยของเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับเราตรวจสอบแล้วว่าเลขไมล์แท้แน่นอนลูกค้าสบายใจได้นะครับ อันนี้นะครับตัวระบบความปลอดภัยก็มีครบครันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ เซ็นเซอร์กระจกมองข้างนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับกันลื่นมีครบหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว Memory นะครับถึง สอง จุดด้วยกันนะครับสำหรับตัวเบาะของฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นสี่บานแบบออโต้เลยนะครับสี่บานเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีระบบ cruise control ให้ครบนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นหนังนะครับ มีตัวไม้หุ้มอยู่ด้านบนกลางนะครับ ตัววิทยุนะครับเป็นวิทยุเดิมๆติดรถยนต์มาเลยนะครับ แต่ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นจอ touch screen เลย มี Navigator นะครับมาให้ครบครันนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ อันนี้พิเศษเลยก็คือจะมีตัวระบบ Nano E นะครับ เป็นตัวฟอกอากาศนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีตัว แอร์นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิได้นะครับเนี่ยอิสระเลยซ้ายขวานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่ง option นี้ค่อนข้างครบเลย อีกส่วนหนึ่งที่ชอบเลยก็คือเป็นตัวแอร์เบาะนะครับแอร์เบาะสามารถเปิดปิดได้นะครับเนี่ย ปรับระดับปรับความแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยในเมืองร้อนอย่างเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเบาะจะร้อนนะครับ เวลาขึ้นมา มีระบบ Eco Mode อี วี Mode มีมาให้ครบหมดนะครับ คอนโซลกลางอันนี้จะเป็นตัว ม่านด้านหลังไฟฟ้านะครับ อันนี้ตัวคอนโซลก็สวยงามนะครับ เป็นลายไม้ใหญ่ดูหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หาอยู่แล้วก็ตามสีนี้อยู่ด้วยนะครับ คันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังไงรีบเข้ามาดูมาชมกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับตัว สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับ เลขไมล์ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ หนึ่งแสนสามพันสามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับปีนะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามาดูเข้ามาใหม่นะครับ ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ